ค่ะสวัสดีค่ะเราก็ปาเดินมาเรื่อยๆนะคะก็มาเจอร้านนี้นะคะแม่ค้าใจดีอนุญาตให้ปาถ่ายได้นะคะแต่ว่าปาขอเน้นๆที่บอนสีแล้วกันนะคะร้านนี้เจ้าของเขาบอกว่าบอนสีของเขาเนี่ยเป็นบอนสีนำเข้านะคะ นี่ชื่อร้านอะไรคะ หาป้ายชื่อไม่เจอ นะคะ นี่มีบอนสีสวนมนทานะคะเบอร์โทรอะไรคะ
080
080
444
444
7564
7564นะคะสวนมนทานะคะ นี่ตัวนี้ชื่อบับเบิ้ลป่ะคะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
250
350
200
อ๋อขออภัยค่ะ250นะคะสตรอเบอรี่เท่าไหร่คะ
250ค่ะ
250เหมือนกันเนาะ
ราคาเท่ากัน
อ๋อโซนนี้ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะไอตัวใบจุดๆนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นลูกไม้ตัวใหม่
เป็นลูกไม้สวยดีเนาะอันนี้มาทางนี้บ้างนะคะ แล้วสตรอเบอรี่โซนนี้ล่ะคะสตรอเบอรี่ไซส์นี้ล่ะ
250
250เหมือนกันนะเพื่อนเพื่อน อ๋อแม่ค้ายุ่งซะแล้วนะคะเมื่อกี้ถามชื่อแล้วปาลืมชื่อเดี๋ยวค่อยถามใหม่อีกรอบตัวนี้แม่ค้าบอกว่า 3,000 บาทสวยมากเลยใบเบิ่มเลยนะเนี่ย ค่ะ แม่ค้าคะไอตัวนี้ชื่ออะไรนะที่บอก 3,000 เนี่ย
นูเทลล่า
นูเทลล่านะคะแล้วก็ข้างๆกันนี่ล่ะคะ
ตัวนี้เหรอคะเปเปอร์มินต์ค่ะ
เปเปอร์มินต์เท่าไหร่เอ่ย
3,000 บาท
3,000 เหมือนกันนะคะอันนี้คือเป็นฟอร์มกอนั้นเพื่อนสวยนะใบเบิ่มเลยเอามาเสือพานเท่าไหร่คะ
เสือค่า500จ้ะ
เสือพาน500นะคะก็สูงแล้วนะ แล้วก็มีเดี๋ยวข้างหลัง อีกนิดนึงอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะ1,500ค่ะ
1,500ชื่อว่าอะไรคะ
ตัวนี้เหรอคะตัวนี้
ต้นใหญ่นะต้นใหญ่นี่
มันเป็นลูกไม้เหมือน
มันเป็นลูกไม้นะคะโซนนี้คือจะเป็นลูกไม้หมดเลย
ใช่
ราคาโดยประมาณเท่าไหร่คะ
มี1,500แล้วก็3,500อันนี้มีผู้สีมีกระถาง
แถวนี้1,500แถวนี้1,500นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นลูกไม้นะสวยดีเหมือนกันเนาะแล้วก็อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้
โซนเนี้ย
3,500
โซนบนนี่นะคะ
ใช่
โซนบนนี้จะเป็น 3,500นะเพื่อนก็จะเป็นแบบปลูกปนกันเอาจริงสวยนะลูกไม้ แต่คือแบบมาแบบไซส์แบบปนกันเนี่ยกอแน่นๆอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยสำหรับคนที่ชอบแบบ ไม่เน้นไม่ได้ต้องไปเน้นอะไรมากมายนะคะชอบแบบว่าสวยชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกไม้นั่นก็สวยนะ คะแถวบนเนี่ยเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะ 3,500นะคะ นี่แหละค่ะอันนี้คือ เขาบอกแล้วนะคะชัดเจนว่าเป็นบอนนำเข้านะคะก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะสวยต่างกันไปนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะคะ นี่แหละค่ะค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิป ของสวนนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ